เกิดมาทำไม เกิดเพื่ออะไร หลวงปู่หล้าเขมปัตโต เกิดมาทำไม เกิดเพื่ออะไร อะไรนำพาให้เกิด วิสัชนาธรรมโดย หลวงปู่หล้าเขมปัตโต วัดบรรพตคีรี ภูเจ้าก้อ อำเภอหนองสูง จังหวัดมุกดาหาร ปุจฉา ดิฉันเกิดปัญหาถามตัวเองขึ้นมาว่า เกิดมาทำไม เกิดเพื่ออะไร อะไรนำพาให้เกิด เกิดแล้วมีแต่ทุกข์ ทำไมคนเราจึงอธิษฐานขอเกิดกันอยู่ร่ำไป วิสัชนา ที่มีปัญหากับเจ้าตัวว่า เกิดมาทำไม เกิดเพื่ออะไร คำว่าเกิดมาทำไม ตอบว่า เพราะกรรมทำให้เกิด ถามว่าเกิดมาเพื่ออะไร ตอบว่า เกิดมาเพื่อสร้างบารมี หนีจากความหลงของเจ้าตัวที่เคยหลงมา ถามว่าอะไรนำมาให้เกิด ตอบว่า อวิชชาความโง่โง่พาให้เกิด อวิชชานั้นแบ่งออกเป็นแปด หนึ่ง ไม่รู้ทุกข์ สอง ไม่รู้ทุกขสมุทัย คือเหตุให้ทุกข์เกิด สาม ไม่รู้ทุกขนิโรธ คือความดับแห่งทุกข์ สี่ ไม่รู้ทางดำเนินให้ถึงทางดับทุกข์ เพิ่มทุกข์เข้าอีก ห้า ไม่รู้จักอดีต หก ไม่รู้จักอนาคต เจ็ด ไม่รู้ทั้งอดีต อนาคตโยงใส่กัน แปด ไม่รู้จักปฏิจจสมุปบาท คือลูกโซ่ที่เกี่ยวคล้องเป็นสาย มันเป็นบ่วงวงกลม คล้องคอจิตใจเราอยู่ อวิชชาแปดก็ว่า คำว่าอวิชชา แปลว่าไม่ใช่วิชา ถ้าแปลให้เข้าใจง่าย ก็คือความโง่ ความหลงของเราแต่ละท่านท่านนั่นเอง ถ้าจะอธิบายในเรื่องนี้ให้พิสดารก็ต้องยาวเหยียดมาก จะอย่างไรก็ตาม เราไม่ต้องอธิบายยาวเหยียด ทำไมคนเราจึงอธิษฐานขอเกิดกันอยู่ร่ำไป ตอบว่า เพราะกรรมบันดาล ยังไม่เห็นทุกข์ในโลกพอ เพราะยังมีความหวังในโลกอยู่ เพราะเข้าใจว่ามันพอใช้พอสอยอยู่ ถ้าจะตอบให้ถึงที่แล้ว ก็คือบารมียังอ่อนอยู่นั่นเอง เมื่อผู้อธิษฐานขอเกิด ก็แปลว่า มีความพอใจยินดีในการเกิด ส่วนเป้าหมายในการเกิดแตกต่างกันออกไป ตามเจตนา ตามเหตุ ตามปัจจัยของแต่ละคน ข้อนี้ก็จริงอยู่ แต่บางท่านอยากเกิดมาอีก เพื่อสร้างบารมีเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หรือพระปัจเจก หรือพระอรหันต์ขีณาสพ สาวก หรือสาวิกา ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์ต่อๆไป จำพวกที่ต้องการแบบนี้ คือต้องการไปทางโลกุตระกุศล จำพวกหนึ่งนั้น ต้องการเกิดเป็นเศรษฐีกระดุมพี ปรารถนาในโลกียุ่งเหยิงอยู่ บางจำพวกต้องการปรารถนาเกิดอีก เพื่อต้องการเสวยกามารมณ์ล้วนๆ บางจำพวกต้องการมาสนองเวร สนองภัยกับผู้อื่น ที่อาฆาตจองเวรผูกใจเจ็บไว้ สรุปความปรารถนาทั้งหลาย มันก็เป็นไปตามกรรม และผลของกรรมอีกละ ถ้าหากว่าจิตยอมรับด้วยจิตเองว่า การเกิดเป็นทุกข์ ไม่ปรารถนาที่จะเกิดอีก มาพูดถึงตรงนี้ก็ตีความหมายว่า เป็นเพียงความคิด มันไม่อยากเกิดเพราะมันทุกข์ ก็อดที่จะทอดถอนใจไม่ได้ว่า เป็นความคิดที่วิ่งวนตัวตัณหาเสียอีกแล้วกระมัง ตอบข้อนี้ว่า มันไม่เป็นตัณหาดอก และก็ไม่กลายเป็นทุกข์ซ้อนทุกข์โดยไม่รู้ตัวดอก พระบรมศาสดาและพระอริยสาวกผู้ที่สร้างบารมีแก่กล้ามาแล้ว ก็ต้องยืนยันอย่างนั้น ถ้าไม่อย่างนั้นแล้ว การประพฤติพรหมจรรย์ก็ไม่มีความหมายในคิวสุดท้าย